โอเค เรามาหาเกมเล่นกันต่อ Event Mercenary นะคะ จะเล่นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน Battle Tower เหรอ Tower ไม่เคยเล่นอ่ะ เอา Duo Battle แล้วกัน แต่ว่าเราไม่รู้จะมีเพื่อนเล่นไหม ลองชวนดูก่อนนะ ไม่รู้จักอ่ะ เดี๋ยวลองชวนเพื่อนเล่นดูนะ เออ มีเฟซใหม่ละ ว้าว มีคนว่างเยอะ ไม่รู้ไม่รู้จะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่า เฮ้ย มีคนมาเล่นด้วยแล้ว ว้าว จริงไหมเนี่ย ไหนอ่ะ จบละ โอเค มาแล้วเพื่อนเล่น ฮ่า มาเล่นเล่นกัน แต่อย่าเสียใจนะที่เล่นกับเรา <laughs> เพราะเรายังเพิ่งเริ่มเล่นนะยังเล่นไม่ค่อยเป็น โอเค ตื่นเต้นอ่ะมีเพื่อนเล่นชวนมาเขามาเองด้วย อันนี้ไม่ได้มาเจอแบบสุ่มๆนะ โอเค ชื่ออะไรอ่ะ มันนี่บอยเหรอ มันนี่บอย ที เอช โอเค Are you ready โอ้ยเล่นเก่งหรือเปล่า โอ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ทันไม่เป็นไร ต่างคนต่างไปแล้วกัน น้องทำไมยิงไม่ไป เราจะตั้งใจเล่นนะ โอเค โห นี้ทางแบบปลอดโปร่งมากเลยอ่ะ ไม่เจออาริรับศัตรู เราน่าจะแบบอยู่ได้รอบลึกๆ Try to the survival นะ The last survival นะ โอ้ย hope like that อย่ามาฆ่าไอนะ โอ้โห เจอกล่องของขวัญ จะดีใจหรือเสียใจดี กล่องของขวัญก็มากับคู่คน เฮ้ยอย่าเพิ่งมา เร็วรอกำลังรีบยิงอยู่ โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย อือหือ นึกแล้วเชียวมันจะต้องมีแบบ โอ้ย บัดดี้เราก็ตายไปแล้วอะ ไม่เป็นไร โอ้ย มาจากไหนเนี่ย ไม่รู้แหละ โอ๊ย แอบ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 โอ้อุตส่าห์เป็นเรื่องอันนี้มา เฮ้ยยังตามอีกอ่ะอืม เราจะไม่รอด เฮ้ย โอเค ไม่รอดจริงๆ